สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พ้อกันยามแลงครับ วันที่ 25 เดือนมกรา 2567 ครับพี่น้อง พี่น้องว่าอากาศมื้อสองมื้อมานี่เย็นเนาะครับเนาะ มันเป็นเย็นๆ เดี๋ยวนี้เข้าเวรอยู่ครับ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม เย็นครับ อากาศเย็น ดึกๆ มาก็ได้ปิดป้อมแหละครับ ลมมันเข้า ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับเด้อ มาพ้อกับป๋ายอดจัดให้ channel รปภ. มักม่วน รปภ. บ้าหมอลำครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง FC หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่ามาแล้วเด้อครับ อีหล่ามาแล้ว อีหล่าลงมากรุงเทพฯ แล้ว มื้อนี้แสดงอยู่วัดโกกกากครับพี่น้อง ตำบลโกกกาก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครครับพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าเด้อครับพี่น้อง พี่น้องชาว กทม. ก็คิดฮอดอีหล่าเด้อ เข้าไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าเด้อครับ ลุ้นครับ ลุ้นว่าอีหล่ามื้อนี้สิแต่งชุดหยัง เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าครับ 2 ทุ่มกว่า พ้อกับพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว วัดโกกกาก ตำบลโกกกาก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครครับ พุ้นละวันที่ 26 กับพุ้นละครับ ตลาดชุมชนคลอง 4 พาสวัสดิ์ ข้างๆ วัดบางปิ้งครับพี่น้อง ข้างๆ วัดบางปิ้ง ในตารางเพิ่นว่าจังซี่เด้เนาะ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครคือเก่าล่ะครับ เป็นงานวันเกิดของ สจ. จันทร์ครับ สจ. จันทร์ สจ. จันทร์เพิ่นก็ฮู้จักบอสโจเนาะ เป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มือแหวกผ้าม่านเข้ากรุงเทพฯ แล้ว สมกับความคิดฮอดคิดถึงเนาะครับพี่น้อง มาแล้วครับ FC ทาง กทม. เด้อครับเนาะ ฟ้าวไปเด้อครับ ฟ้าวไป ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่า ว่ามื้อนี้น้องฮักแพงครับ ศิลปินใหม่ก็มาครับ จักเพิ่นสิฮ้องเพลงหยัง ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน ผมเข้าเวรก็สิคอยเบิ่งล่ะครับ ลุ้นตลอด สอดแจ้งจ่างป่าง เบิ่งแต่คลิป อย่าลืมกับเป็นกำลังใจให้อีหล่าเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับ โดนๆ เทื่อได้ออกคลิปนำเพิ่น มันบ่ค่อยมีเวลาครับ มื้อสองมื้อย้อนหลังมานี่ ปวดแข้วครับพี่น้อง คิดหยังบ่ออกเลย บ่มีอารมณ์สิเอาลงคลิปนำให้พี่น้องเบิ่ง ทั้งแก้มเกิ้มบวมเบิด เหงือกบวม เฒ่ามาแล้วจั่งซี้ล่ะครับ ครับ แค่นี้ล่ะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ จ้อๆ สั้นๆ ส่ำนี้ละ คิดฮอดพี่น้องทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับผม